You are all that I adore. If love is what you need, a soldier.
เฮ้อเหนื่อยจริงๆ เลือกทิ้งของที่ไม่จำเป็นก่อนดีกว่า นี่ไม่จำเป็น นี่ก็ไม่จำเป็น ไอ้นี่ไม่เกี่ยว นี่มาจากไหน ฉันไม่ต้องการแกแล้ว ประตูเนเธอร์ยักษ์ ลองเข้าไปดูดีกว่า เออ ว้า แหวะ บ้าที่สุด เครื่องมือต่างๆของฉันหายหมดเลย เอาไงดีวะ ต้องเอาชีวิตไว้ก่อน ถ้ามีวิธีทำประตูสวรรค์แล้วก็ เราก็จะไปจากที่เสงเครงพวกนี้ได้ ต้องเข้าไปเอาไอเทม อะไรวะเนี่ย เอ้ย นี่มันบ้าอะไรเนี่ย เลิกคิดถึงเรื่องไอเทมพวกนั้นแล้วเอาชีวิตรอดก่อน ฉันยังจำทรัพยากรทางนู้นได้อยู่ ลองไปหาพวกมันดู แล้วลองเอามาทำอาวุธ เผื่อมันจะช่วยได้ ดินเองก็ เบดร็อกงั้นเหรอ บ้าเอ้ย ของพวกนี้น่าจะใช้ได้ อีบ้าเลย ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลย นอกจากไม้สติ๊กสองอันเนี่ย คิดว่าฉันจะเก็บมาไว้ เอาละ ที่เหลือแค่ทางนู้น เดี๋ยว รอก่อน นั่นมันม้านี่นะ ที่นี่ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ มีเหล็ก มีไม้ ยาง ที่พอจะใช้ประโยชน์ โอเค เอาละ ที่เหลือแค่ขุดไอ้เจ้านี่ โอเค โอ้ฝนตก เวได้ เครื่องเรารับน้ำ ได้นิดหน่อย หาที่หลบ บ่อน้ำเนี่ย มีตัวกระดูกที่อยู่ด้วย ไปซะ บุ้ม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  เออ เออ เวน ตรงนี้เหมือนถูกทำลาย ด้วยฝีมือของเจ้าพวกนั้น สิ่งของพวกนี้เราไม่ใช้ เราต้องรีบแล้ว อะไรวะเนี่ย หมูน้อย บ้าแล้ว ตัวนี้มันจะโดดได้ มาแล้ว มันมาแล้ว วันนี้เล่นเบดร็อก บ้าที่สุด ว้าย ซ่อมดาบก่อน ก็ได้ ยอมรับว่าฉันซ่อมมันไม่ได้ ยากลำบากมาก ก็จะถึงตรง โอกาสนี้ที่ไม่มี นี่สิ่งของที่ทำจากไม้พวกนี้ก็ไม่จำเป็นละ ก่อนยกเว้น ไม่ใช้ ไม่ใช้ ไปที่โต๊ะคราฟก่อนเลย มันจะฟังดูแย่ก็เถอะ แต่ฉันมีโปรแกรมพิเศษทำให้โดนน้ำได้ นานแต่ที่ผ่านมาค่าระวัง โอเคได้อาวุธป้องกันตัวแล้วไปดีกว่า โอ้ นี่ก็ถึงที่กบดานใหม่ของเราแล้วเฟดดี้2โอ้ลืม ไม่มีหลังคาครับบ้า มันน่าจะ ในนี้มีเค้กให้เราพออิ่ม ท้องก่อน พวกที่เหลือเป็นไงบ้างวะเนี่ย ยังมีคนอยู่ เอ้ยหุ่นอยู่ พวกเธอไม่เป็นไรเหรอ พวกเราก็ได้รับโปรแกรมพิเศษทำให้ไม่โดนน้ำแล้วไม่เป็นไรตอนฝนตกใช่ไหม ใช่แต่ว่า โอ้ฉันไม่ได้ตั้งใจกินเค้กของฉันแหละฉันอิ่มแล้ว เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก็ได้ ว่าเกิดอะไรขึ้น ว่าอะไรเหรอ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้หุ่น animatronic ทุกตัว ที่อยู่ที่เฟรดดี้2ฉันล้อเล่นเหรอหุ่นทุกตัว ก่อนสร้างมาจะ พวกเราทั้งหมดเป็นหุ่นรุ่นใหม่แล้วเขาก็ได้ ใส่โปรแกรมกันน้ำเอาไว้ให้ อ๋อ อย่างนี้เอง ใช่ อยู่ที่นี่สบายล่ะ เหมือนฉันเคยเห็นเฟรดดี้3อยู่แถวๆนี้ ไม่ว่ายังไง ห้ามเข้าไปที่นั่นเด็ดขาด ฉันเข้าไปแล้วนะ มีทั้งชุดเกราะ มีทั้ง นาฬิกา มีทั้งสิ่งของ ฟังฉันนะบอนนี่เกมเมอร์ อะไร ระวังตัวด้วย